อากาศที่นี่คือ กี่ฤดูอะในหนึ่งวัน แล้วห้านาทีฝนตก ห้านาทีแดดออก ห้านาทีฝนตก บางทีไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำ แล้วก็หนาวด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nan.Thanita ค่ะ วันนี้แนนจะพาทุกคนไป เอ่อเที่ยวทะเลไบรตันนะคะ ซึ่งไกลจากบ้านแนนประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงประมาณนี้ แนนไม่แน่ใจเพราะว่าอันนี้คือครั้งแรกที่ ไปเที่ยวที่นี่นะคะ วันนี้บรรยากาศไม่โอเคเลยฝนตกแล้วก็อากาศฟ้าครึ้ม แต่นึกยังไงไม่รู้คุณแบบคุณแฟนคุณสามีนี่คือแบบนางอยากไปมากนะคะ ก็เลยโอเคสนองนิดละกันเราก็ไม่หวั่นเนาะแม้แบบ สภาพบรรยากาศมันจะไม่โอเคแต่เราเดี๋ยววันนี้ไปดูค่ะว่าทะเลไบรตันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เมืองเขาเป็นยังไงนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ทุกคนคะสรุปว่าวันนี้เราไม่ได้ไปเที่ยวทะเลไบรตัน ไม่ได้ไปเที่ยวทะเลไบรตันแล้วนะ ไม่รู้เป็นไรวันนี้ไม่มีรถไฟเลยอะเออแบบไม่มีรถไฟวิ่งเลยนะคะ ก็เลยต้องแบบเปลี่ยนแผน เพราะว่าวันนี้ถ้านั่งรถบัสอะใช้เวลานานมาก แล้วก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่บอกวันนี้ไม่มีบัส เอ้ยไม่มีไม่มีรถไฟ ไม่มี train ก็เลยแบบ อ๋อคุยกับแฟนเปลี่ยนใจดีกว่า เขาก็เลยแบบคืนตั๋วนะคะ แล้วก็เอ่อได้ refund แบบได้เงินคืนนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ไปดูว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนแผนไปที่ไหนกัน ให้ดูได้ Where do you want to go? ไปไหน Where do you want to go? ไปไหน ไปไหน
Let's go to
Home. <laughs> แล้วดูบรรยากาศฝนแบบโอ้ยสภาพ วันนี้ฟ้าฝนก็คงแบบ ไม่เป็นใจไม่อยากให้เราไปนะคะ อาจจะมีอะไรแบบผิดพลาดบางอย่าง วันนี้ก็เลยไม่มีรถไฟ อืมเพราะถ้านั่งรถบัสเนี่ยก็ประมาณเกือบสามชั่วโมงเลยนะ แล้วก็ต่อรถบัสเนี่ยคือ หลายต่อมาก <laughs> โอเค วันนี้ก็ เราดูแล้วกันว่าเราจะไปไหน เย้ทุกคนค่ะสรุปว่าวันเนี้ยเราจะไปที่ลอนดอนกันนะคะ แต่ว่า ยังไม่มีแผนว่าจะไปแถวไหน ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองลูวิชัมนะคะ ไม่รู้ว่าสะกดถูกหรือเปล่า น่าจะถูกแหละ <laughs> โอเค อากาศแบบ อือหือครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วฝนก็ตก อืมอากาศแบบ ฝนตกแบบนี้ น่านอนมากเลยนะ ออกมาทำไมก่อน
โอเคค่ะทุกคนสรุปนะคะ เรามาที่ Tower Bridge กันนะคะ มาที่ลอนดอนกันเลย วันนี้ก็ไม่มีแผนอะไรใดๆ ก็คือมาเดินเล่นถ่ายรูปกันในลอนดอนนะคะ จุดเริ่มต้นของเราก็คือที่นี่ค่ะ Tower Bridge นะคะ วันนี้คือฝนตกมากเลย ทุกคนเห็นไกลๆนั่นไหม สวยมากเลยอะ ขนาดในวันฝนตกนะ ยังสวยขนาดนี้เลย คือคลิปทั้ง ช่วงเนี้ยก็จะไม่มีเสียงแน่นะคะ เพราะไม่รู้เสียงมันทำไมไม่ได้ยินนะคะ อ่ะถึงตรงนี้ดิฉันก็อยู่ดีๆก็ออกไปเดินถ่ายรูปนะคะ ไม่รู้เดินไปทำไมอ่ะโพสโพสอ่ะทำอะไร สามีก็ถ่ายไปนะคะอืมขยันกดชัตเตอร์มากเลยค่ะ โอเคค่ะ ตัดภาพมาที่เราสองคนก็มาสั่งกาแฟนั่งกินนะคะ พอดีว่าได้มุมดีพอดีนะคะ วันนี้ก็ลูกค้าร้านนี้เขาเงียบนะคะ มันก็เลยมีพื้นที่ว่างให้เราได้นั่งจิบกาแฟกัน ก็ชีวิตก็ไม่มีอะไรค่ะทุกคน วันนี้คือเอ่อเดินเที่ยวถ่ายรูปนะคะ แล้วก็แวะดื่มกาแฟแค่นั้นเองค่ะ
ความฝนชุ่มฉ่ำมาก Baby you หิวเหรอ
หิว
<laughs> โปรตีนบาร์ หิวเหมือนกัน โปรตีนบาร์นะคะ พกติดกระเป๋ามาด้วย
คือตอนนี้ฝนเนี่ยหยุดหยุดตกตกนะคะทุกคน แต่คนที่เนี่ยไม่หวั่นในการเดินเที่ยวเลย
How do you say rain?
ฝนตก
Ponto.
ฝนตก
Ponto.
ฝนตก ฝนตก
One talk, one minute, then stop.
Oh,
One talk again, one minute.
yes.
Then stop again.
คืออะไร น่าสนุกอ่ะ เออ เดินเล่นต่อนะคะ ภารกิจของเราวันนี้คือเดินเล่น What is called?
Saint Paul's Cathedral.
Mm, nice.
It's not issue. You know.
Mm-hmm. Yes. Yes. จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ วินาที ที่ได้พบเธอ หนาวมากแม่ ตอนนี้เป็นเวลา น่าจะสองทุ่ม แต่ที่นี่ สองทุ่มยังไม่มืดยังไม่ค่ำเลยนะคะ ยังสว่างอยู่เลยอะ ที่นี่น่าจะมืดประมาณสามทุ่ม ช่วงฤดูร้อนช่วงซัมเมอร์เขาจะ เขาจะค่ำช้านะคะ สวยมากเลยอะฝั่งนู้นอะ วันนี้เดินเยอะมากเลยอะ เออเดินตั้งแต่กี่โมงบ่ายโมงบ่ายสองโมงอะตอนเนี้ยณเวลาเนี้ย เดินเยอะมากแล้วก็เดินเที่ยวแบบรอบๆลอนดอนนะคะเที่ยวแบบเรื่อยๆอย่างเงี้ยเดินดูนู่นดูนี่ถ่ายรูปไปกับแฟน <laughs> ไม่รู้เรื่อง ยิ้มอย่างเดียวนะจ๊ะ สวยงาม อากาศดี แต่ก็หนาวอยู่ แต่ก็เดินเรื่อยๆอ่ะถ้าร้อนก็คงไม่ไหวอะค่ะแต่นี่อากาศมันดีไง เย็นก็ดีกว่าร้อนเนาะ
सुनो मुझे प्यार हुआ था एक।
ทุกคนคะ ตรงนี้คือไชน่าทาวน์นะคะ เป็นแหล่งที่ เรียกได้ว่าคนไทยชอบที่สุดนะคะ เพราะตรงนี้มันเป็นร้านอาหารเอเชีย ทั้งจีน แล้วก็เกาหลี แนนไม่ค่อยเห็นไทย
I want
เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วทุกคน เดินอีกสักนิดนึง เพราะที่นี่กว้างมาก คนเยอะมาก ของขายเยอะมาก แล้วก็ครั้งแรกไง มันก็เลยแบบดูตื่นตาตื่นใจ เดินเยอะไปมากๆเลยค่ะวันนี้ โอเคค่ะทุกคน วันนี้แนนขอปิดคลิปด้วยบรรยากาศประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วอีกสักพัก เดี๋ยวคงเดินเล่นนิดนึงนิดหน่อยนะคะ วันนี้เพียงพอแล้ว <laughs> วันนี้เดินแบบเดินเยอะมาก เดินทัวร์แบบโอ้โหเดินเยอะมากจริงๆนะคะ แล้วก็ที่นี่น่าสนใจมากๆนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมแบบติดตาม vlog หน้าของแนนนะคะ ว่าแนนจะพาไปไหน ซึ่งนี่ก็ยังไม่มี plan เหมือนกัน ไว้เดี๋ยว เราติดตามตอนต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ ได้บ๊ายบาย